รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เสนอรายการ แรงบันดาลใจแห่งความหวัง
เมื่อเวลา 9 นาฬิกา วันที่ 25 มกราคม นายรักแจ้งว่า มีเหตุเพลิง
อ๋อก็ประมาณอายุ2 ขวบอะค่ะ น้องเขา ซนมากกว่าเด็กปกติ แล้วก็ ไม่พูดค่ะ ปกติเด็กประมาณ2 ขวบจะ พูดเก่งค่ะ แม่พูดได้ทุกอย่าง แต่น้องเขาไม่สามารถบอกได้ ยกเว้นแต่คำว่าแม่มัมมัมเพียง2 คำแล้วเป็นแค่คำเดียว พูดเป็นพยางค์ก็พูดไม่ได้
ไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่าง เอาไหมไก่ย่างไก่ย่าง
คือจะ ไม่ค่อยพูดอะค่ะไม่ค่อยพูดแล้วก็ไม่ร่าเริงไม่ค่อยยิ้มแย้มแจ่มใสอะไร คือเขาจะอยู่ในโลกส่วนตัวของเขาอะค่ะ
ความเปลี่ยนแปลงจากปีแรกที่มาศูนย์จากน้องไม่พูด น้องซน น้องกลับเป็นเด็กที่นิ่ง นั่งอยู่กับที่ แล้วก็เริ่มพูด แล้วเริ่มหัดเขียน แล้ว ครูประจำห้องให้หัดอ่าน น้องก็เริ่มออกเสียงได้ ต้องขอขอบคุณศูนย์การศึกษาพิเศษค่ะ และก็โรงเรียนพระเพลงค่ะ แล้วก็อาจารย์ทุกท่านที่ ให้การสนับสนุน ในการเรื่องการแข่งการทุกอย่างอะค่ะ
ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษ ทำให้น้องบอลได้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลยอะค่ะจากที่ไม่มีช่วยเหลืออะไรตัวเองได้กลับมีจุดนี้อะค่ะขอขอบคุณคุณครูนะคะที่ช่วย ฝึกฝนสอนน้องบอลนะคะเพราะว่า น้องบอลก็พูดถึงคุณครูด้วยอะค่ะ ว่าทำให้เขาเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ
สำหรับความสุขของผู้เป็นแม่ คงไม่มีสิ่งใดจะดีไปกว่าการที่ได้เห็นแก้วตาดวงใจ มีพัฒนาการที่ดี มีรอยยิ้มที่สดใส เพราะนั่นหมายถึงแรงบันดาลใจแห่งความหวังที่จะเห็นลูกน้อยมีอนาคต และโอกาสที่ดีในวันข้างหน้า อย่างเช่นศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งนอกเหนือจากการมีหน้าที่ให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม และเตรียมความพร้อมแก่คนพิการ แก่ผู้มารับบริการ ภายในศูนย์การศึกษาพิเศษแล้ว ยังมีการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายอื่นๆ อีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ เอาเป็นว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรให้พิธีกรของเราเขาพาไปชมเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งกับผมตูนวรัตน์วานิชวัฒนากุลนะครับและนี่คือรายการแรงบันดาลใจแห่งความหวังครับรายการที่จะทำให้คุณผู้ชมทุกคนรู้ว่าความหวังและแรงบันดาลใจดีๆเกิดขึ้นได้ทุกวันตราบใดที่เรายังมีหัวใจที่สู้เช่นเดียวกับน้องแบงค์และคุณแม่นะครับจากเด็กที่มีพัฒนาการช้าไม่ยอมพูดไม่ยอมสบตานะครับคุณผู้ชมคิดดูทุกวันนี้น้องมีพัฒนาการที่ดีขึ้นจนกระทั่งได้เป็นตัวแทนโรงเรียนครับไปคว้ารางวัลนักข่าวเยาวชนระดับจังหวัดมาเลยนะฮะพัฒนาการของน้องแบงค์และเรื่องราวที่น่าสนใจจะเป็นอย่างไรและศูนย์แห่งนี้เขามีวิธีการสอนแบบไหนเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามเรื่องราวดีๆพร้อมๆกันเลยครับ
อ้าวน้องแบงค์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คิดถึงน้องแบงค์จ้า
กาญจนบุรี นครปฐ
ผมกรุงเทพประจวบคีรีขันธ์นครศรีธรรมราชครับ
มกรุงเทพ
ไปไหนอะ
ไปไหนครับ
จังหวัดไหน
กาญจนบุรีครับ
กาญจนบุรีถามแม่แม่โอเคไหม
โอเค
ถามแม่ก่อนถามแม่ก่อนโอเคถ้างั้นขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ครัับรักกันก่อน
บ
รักกับครูอ้วนก่อน
รักกันก่อน รักกันก่อนลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืนรักกันรักกัน ไปทางนี้ค่ะ คุณครูจะ
ครูอ้วนใช่ไหมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครูอ้วนครับขอนั่งคุยนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
เมื่อสักครู่นี้คือน้องแบงค์
ค่ะ
นะครับครูอ้วนพอจำอาการของน้องแบงค์ตอนมาอยู่ที่ศูนย์แห่งนี้ใหม่ๆได้ไหม ที่เรารู้จักเขาตอนแรกเขาเป็นยังไงบ้าง
จำได้ค่ะ จำได้ค่ะ ตอนมาใหม่ๆน้องเขาจะอยู่คนเดียวจะร้องไห้จะไม่เอาคนอื่นเขาจะมีปัญหาเรื่องการมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นเราดูแลเขาเหมือนกับว่า เรากับเขาเนี่ยเข้าใจซึ่งกันและกันเอาใจเขามาใส่ใจเรา
แล้วคุณครูมีการสอนการดูแลเอาใจใส่ที่แตกต่างกันไปยังไงบ้างครับครูอ้วน
อยากรู้ใช่ไหมคะ
อยากรู้มากเลยครับ
ถ้างั้นคุณตูนไปพบท่านผอ.ดีกว่าค่ะ
ผอ.อยู่ตรงไหนฮะ
อยู่ทางนู้นนะคะ
อ๋ออยู่ด้านนู้นนะให้ผมไปคนเดียวใช่ไหมฮะงั้นผมขอตัวก่อนนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวกลับมาหาใหม่นะครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะเชิญค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ผอ.ครับผอ.ครับผอ.อยู่ไหนครับผม โอ้ย หาจนเหนื่อยเจ็บคอไปหมดแล้วไม่รู้ผอ.อยู่ของเขาที่ไหนกันเนี่ย อ้าวลุงครับลุง สวัสดีครับคุณลุงครับ
เอาสวัสดีหนุ่ม
คุณลุงชื่อคุณลุงอะไรครับ
ลุงตุ้ยมีอะไรเหรอุ
ล งตุ้ยผมถามนิดนึงพอจะทราบไหมว่าผอ.อยู่ที่ไหนเนี่ยผมเดินหาทั่วเลยเนี่ยหาผอ.ไม่เจอครับ
จะพบท่านเรื่องอะไรครับ
อ๋อผมจะถามว่าที่นี่เนี่ยเขามีวิธีการดูแลเด็กยังไงบ้าง
มันต้องไปดูจริงๆมั้งนะ
ไปดูจริงๆ
ครับ
เอาแล้วผมจะไปดูยังไงล่ะครับ
โอ้ได้เลยเดี๋ยวลุงจัดให้อ่ะเอาครูอ้วนมาครูอ้วน
เอาละครับ และตอนนี้เราจะติดตามครูอ้วนไปชมศูนย์การเรียนเฉพาะความพิการ ไปดูกันสิว่าการทำงานที่ว่าปรับผู้ปกครองมาเป็นครู โยงใยชุมชนมาเข้าร่วม ที่ไม่ว่าบ้าน วัด หรือโรงเรียนนั้น จะเป็นสถานที่ดูแลพัฒนาการของน้องๆได้อย่างไร ตามครูอ้วนและผมมาเลยครับ
ถึงแล้วเหรอครับครูอ้วน
ถึงแล้วค่ะ ที่นี่เป็นศูนย์การเรียนกลุ่มดอกรัก ตั้งอยู่ที่โรงเรียนบ้านในทุ่งท่าศาลานะคะ เชิญค่ะ
ไปกันเลยครับ
ตรงนี้นะคะคุณตูนถึงแล้วค่ะ กลุ่มดอกรัก ค่ะ ตรงนี้เป็นกลุ่มดอกรักของอำเภอท่าศาลานะคะ
สวัสดีทุกคนนะครั บสวัสดีคุณแม่คุณครูนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องเมจิก
คนนี้ใช่ไหม
น้องเมจิกค่ะ
น้องเมจิ
คนนี้
สวัสดีค่ะ
สีเขียว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนน้องเมจิก
นี่
สวัสดีค่ะคุณครูก่อน
น้องเมจินะครับอย่างนี้คือเขากำลังทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้เขากำลัง ฝึกแยกสีเสียบแท่งแยกสี
ครับ
บอกเป็นสีสี เขาจะบอกว่านี่สีอะไร สีอะไร ฝึกประสาท สติปัญญากล้ามเนื้อมัดเล็ก กล้ามเนื้อมัดเล็ก แล้วก็สติปัญญาเขาก็จะรู้ว่าเขาแยกสี
ให้แยกส่วนได้
แยกสีได้ แล้วก็จะบอกว่าแท่งแต่ละแท่งสีอะไร
น้องเมจิ เด็กหญิงจิรายุรักเถา ลักษณะของน้องในช่วงแรกคือ น้องมีน้ำในสมอง หัวโต เดินไม่ได้ อารมณ์หงุดหงิด ส่งเสียงโวยวายตลอดเวลา แต่เมื่อมาเข้ารับบริการ ณ ศูนย์การเรียนดอกรัก อำเภอท่าศาลา ซึ่งเป็นศูนย์การเรียนเฉพาะความพิการ ที่จัดการศึกษาตามอัธยาศัยให้แก่คนพิการตามความต้องการจำเป็นพิเศษเฉพาะบุคคล ดำเนินงานโดยผู้ปกครองและชุมชน เพื่อจัดการเรียนการสอนในลักษณะศูนย์บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม และเตรียมความพร้อมของคนพิการ ภายใต้การกำกับดูแล และการประเมินของศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ก็ทำให้น้องเมจิในวันนี้เป็นอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมครับหลังจากได้เห็นความน่ารักของน้องเมจิไปแล้วนะฮะคราวนี้มานั่งคุยกับคุณแม่กันดีกว่าสวัสดีคุณแม่อีกรอบครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ครับแหมน้องน่ารักมากแล้วก็ดูไม่ออกเลยนะฮะว่าเคยมีความบกพร่องหรือว่าเป็นอะไรมาก่อนจากวันนั้นถึงวันนี้พอได้เห็นพัฒนาการของน้องแล้วคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างครับ
พ่อคุณแม่ก็ไม่เชื่อสายตาตัวเองเหมือนกันครับว่าน้องจะ
เก่งถึงขนาดนี้ค่ะ
ความคาดหวังต่อไปในอนาคตครับ
ก็อยากให้ลูกได้มีพัฒนาการเหมือนเด็กปกติทั่วๆไปอะค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยน้องเมจิก็เรียนร่วมกับเด็กอนุบาลได้แล้ว
ค่ะ
ครับเป็นยังไงบ้างเขาเล่นกับเพื่อนๆเขาสนุกสนานดีไหม
เขาสนุกสนานเขาเล่นเริ่มรู้จักชื่อเพื่อนอะไรเนี่ยตอนนี้ครูสอนอะไรเขาจะกลับไปเล่าให้ฟัง
วันนี้เราก็ได้เห็นกันแล้วนะครับว่านอกเหนือจากความช่วยเหลือจากทางศูนย์แล้วเนี่ยแรงสนับสนุนจากครอบครัวจากคุณแม่จากคุณพ่อเป็นสิ่งสำคัญที่สุดไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลยเก่งมากๆทั้งคุณแม่และคุณน้องเมจิเลยขอบคุณมากๆครับทีมงานและผมขอเป็นกำลังใจให้นะครับคุณแม่ครับ
ค่ะ
สู้ๆนะ
ค่ะ
ซ้ายลัดเลี้ยวขวา
แม่ครูอ้วนครับเห็นพัฒนาการของน้องเมจิแล้วชื่นใจเนอะคือถ้าผมไม่รู้มาก่อนเนี่ยว่าน้องมีความบกพร่องจะดูไม่ออกเลยเพราะว่าน้องเหมือนเด็กปกติทั่วไปมากๆและทีนี้คุยกับน้องเมจิแล้วเราจะไปที่ไหนกันต่อดีครับ
เราจะไปดูการทำงานของภาคีเครือข่ายอำเภอชะอวดค่ะ
อำเภอชะอวดเดินทางกันเลย
ศูนย์การเรียนเฉพาะความพิการอำเภอชะอวดดำเนินการโดยผู้นำท้องถิ่นทั้งภาครัฐและเอกชน เทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล โรงพยาบาลชะอวด มูลนิธิเพื่อเด็กพิการและผู้ปกครอง เพื่อเป็นการฟื้นฟูสมรรถภาพเด็กพิการโดยชุมชน มาที่นี่พิธีกรของเราเขาจะไปพบกับใคร เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
โอ้โห นี่เขามาทำอะไรกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับครูอ้วนครับ
ก็ที่นี่เป็นศูนย์การเรียนเด็กพิเศษประจำอำเภอชะอวดอะค่ะ วันนี้จะมีการพบกลุ่มของเครือข่ายอำเภอชะอวดค่ะ
เครือข่ายอำเภอชะอวดเขามาพบกลุ่มแล้วมาทำอะไรกันเราตามเข้าไปดูกันเลยครับ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะฮะสวัสดีครับสวัสดีคร
ค่ะสัวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวให้ครูอ้วนแนะนำนิดหน่อย
ขออนุญาตแนะนำภาคีเครือข่ายคนแรกนะคะจากเทศบาลตำบลชะอวดค่ะ
ครับสวัสดีครับชื่อ
สวัสดีค่ะ คนสุดท้ายค่ะทางนี้ป้านาจากอำเภอปากพนังค่ะ
ครับผม
อย่างนี้นับ1 ถึง 10 ครั้ง
เอาละครับคราวนี้ผมจะมานั่งคุยกับน้องแชมป์แล้วก็คุณแม่หน่อยนะฮะสวัสดีครับคุณแม่ครับ คุณแม่ครับก่อนหน้าที่จะมาที่แห่งนี้เนี่ยน้องแชมป์อาการเป็นยังไงพัฒนาการเป็นแบบไหนบ้างครับ
ก็ตอนแรกน้องก็สำลักน้ำคร่ำอะค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วก็ อยู่ในห้อง ICU ก็ประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะ
ครับ
แล้วมีอาการ เลือดติดเชื้อค่ะ ก็เลยชักค่ะ เซลล์สมองก็เลยตาย
อืม อ๋อครับ
แล้วคุณหมอก็เลยบอกว่า น้องจะมีพัฒนาการที่ช้าค่ะ ก็เลย คิดว่าน่าจะผิดปกติ
น้องแชมป์มาที่ศูนย์แห่งนี้เนี่ยนานแค่ไหนแหละ
ประมาณ1 ปีค่ะ
1 ปีที่ผ่านมาคุณแม่เห็นพัฒนาการในตัวน้องแชมป์มากน้อยขนาดไหนครับ
จากคอไม่ตั้งอะค่ะ จากมาเริ่มแรกก็ตอนนี้เริ่มคอตั้งอะค่ะ
นี่เห็นไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็พลิกคว่ำไม่ได้ค่ะ ก็คือกลับกลายตอนนี้คือพลิกคว่ำได้เองอะค่ะ
เห็นพัฒนาการของน้องใน1 ปีที่ผ่านมาคุณแม่รู้สึกไงบ้างครับ
ก็ดีใจอะค่ะ จากที่เมื่อก่อนก็คือนอนที่เบาะอย่างเดียวอะค่ะ แต่พอเริ่มมาที่ศูนย์นี้อะค่ะ น้องก็เริ่มดีขึ้นอะค่ะ จากที่เมื่อก่อนหมดความหวังค่ะ
มีความหวังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อยากจะส่งต่อความหวังนี้ไปถึงคุณพ่อคุณแม่ทางบ้านที่ดูอยู่ว่ายังไงบ้างครับ
ก็คืออยากฝากบอกคุณแม่กับคุณพ่อทุกคนนะคะ ที่คือมีลูกเป็นอย่างนี้นะคะ ก็คืออย่าเพิ่งท้อค่ะ คือเราต้องช่วยลูกของเราค่ะ แล้วก็การที่เราเข้ามาที่ศูนย์นี้นะคะ ก็คือถ้าเกิดเราทำไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเจ้าหน้าที่ของศูนย์ก็คือเขาจะสอนให้อะค่ะ อยากขอบคุณศูนย์การศึกษาพิเศษนะคะ ที่ให้พวกเราได้มีวันนี้ค่ะ ให้น้องแชมป์ได้มีวันนี้นะคะ อยากขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ที่ให้โอกาสให้น้องแชมป์ได้เข้ามาในศูนย์นี้นะคะ และอยากขอบคุณอาจารย์ทุกๆคนที่คอยสอนน้องแชมป์และก็ให้ความช่วยเหลือน้องแชมป์ค่ะ
น้องแชมป์เด็กชายชยากรมีรอด อายุ 3 ขวบ มีความบกพร่องทางด้านร่างกาย หรือการเคลื่อนไหว หรือสุขภาพตั้งแต่แรกเกิด โดยน้องมีอาการตัวอ่อนปวกเปียก นั่งทรงตัวไม่ได้ มือไม่กำ หยิบสิ่งของไม่ติด ขาดการรับรู้ จึงได้เข้ามารับการพัฒนาที่ศูนย์การเรียนเด็กพิเศษ ประจำอำเภอชะอวดแห่งนี้ ตอนอายุ 2 ขวบ ณ ปัจจุบันน้องแชมป์สามารถชันคอได้ คว่ำได้ กำลังจะคืบคลาน สามารถพลิกตะแคงตัวได้ มือสองข้างกำสิ่งของได้ในระยะเวลาสั้นๆ แค่นี้ก็ถือเป็นเรื่องราวที่ดีของผู้ที่เป็นแม่แล้วล่ะค่ะ
ถึงแล้วค่ะ บ้านน้องนัสลี่ค่ะ
อ๋อบ้านนี้ที่บอกว่าเป็นบ้านนวัตกรรมใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เป็นนวัตกรรมตามโครงการปรับบ้านเป็นห้องเรียนเปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู
ปรับบ้านเป็นห้องเรียนเปลี่ยนพ่อแม่เป็นครูเอ๊ะเป็นยังไงครับครูอ้วน
เดี๋ยวตามคุณครูไปดูเลยค่ะ
ไปดูกันเลย
สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตระหนักและเห็นความสำคัญในสิทธิและโอกาสทางการศึกษาของคนทุกคน โดยเฉพาะการจัดการศึกษาสำหรับเด็กพิการระดับรุนแรง ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกลจากแหล่งให้บริการ รวมถึงครอบครัวที่มีฐานะยากจน ทำให้ไม่สามารถมารับบริการที่ศูนย์การศึกษาพิเศษได้ จึงจัดให้มีโครงการปรับบ้านเป็นห้องเรียน เปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู โดยทางศูนย์การศึกษาพิเศษ จัดเจ้าหน้าที่ให้ความรู้ในด้านต่างๆ เพื่อให้พ่อแม่ซึ่งเปรียบเสมือนครู ได้มีความรู้สามารถพัฒนาลูกของตนเองได้ที่บ้าน สามารถใช้สื่ออุปกรณ์ที่ทางศูนย์การศึกษาพิเศษให้การสนับสนุน รวมถึงวิธีการปรับใช้สื่ออุปกรณ์ต่างๆ ที่คุณพ่อคุณแม่ได้จัดหามาตามคำแนะนำของศูนย์การศึกษาพิเศษ เพื่อใช้ฝึกพัฒนาการตามความเหมาะสม อย่างน้องนัสรีและคุณแม่ที่กำลังฝึกฝนอยู่นี่แหละค่ะ
ถึงแล้วถึงแล้วสวัสดีครั้บสวัสดีครับ
แล วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณแม่ครับนี่ใช่ไหมน้องนัสลี่
ค่ะน้องนัสซรี่เป็นโครงการปรับบ้านเป็นห้องเรียนเปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู โครงการนี้ต้องการให้ครอบครัวคือผู้ปกครองดูแลน้องให้สามารถมีพัฒนาการที่ดีขึ้น โดยจัดทำมุมหรือ เป็นห้องฝึกสำหรับน้องในแต่ละส่วน ผู้ปกครองจะมีการทำอุปกรณ์ เครื่องฝึกนั่งฝึกยืน มีอุปกรณ์พัฒนาการส่งเสริมพัฒนาการต่างๆให้น้องค่ะ
โอ้โหสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชม ว้าว
<laughs> ยิ้มยิ้มยิ้ม
น้องนัสรีมารับบริการที่ศูนย์การศึกษาพิเศษเมื่อตอนอายุ2 ขวบ จากคำแนะนำของครอบครัวเด็กพิการ ลักษณะอาการของน้องในตอนแรก ขาสองข้างเกร็ง บิดไขว้ร้องไห้งอแง ไม่ชอบคนแปลกหน้า นั่งทรงตัวไม่ได้แต่เนื่องจากน้องมีระดับความพิการที่รุนแรง และมีบ้านพักอยู่ไกลศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช จัดเจ้าหน้าที่คอยดูแลให้ความรู้กับพ่อแม่ ในการดูแลน้องอย่างต่อเนื่อง ทำให้น้องนัสรีมีพัฒนาการดีขึ้น สามารถนั่งทรงตัวด้วยตนเอง โดยใช้มือยันพื้นได้นาน 3-5 นาที ขาสองข้าง สามารถก้าวเท้าเดิน โดยการแตะนำเบาๆได้ อารมณ์ดี ร่าเริง แจ่มใส และรู้จักบุคคลใกล้ชิดมากขึ้นอีกด้วยค่ะ
สวัสดีคุณแม่อีกครั้งหนึ่งนะครับคุณแม่ครับเล่าย้อนกลับไปหน่อยว่าอาการแรกเริ่มเดิมทีเลยของน้องเนี่ยตั้งแต่ตอนพบครั้งแรกเลยเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะอาการของน้องแรกเริ่มนะคะเป็นอาการเกร็งค่ะบิดตัวงอไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยค่ะ
กี่ปีแล้วฮะ
ช่วงแรกๆตอนที่ว่าพบอาการตอนนั้นน้องอายุ4 เดือนนะคะ
สิ่งที่คุณแม่ ภาคภูมิใจที่สุดที่ได้เห็นพัฒนาการของน้อง ตั้งแต่4 ปีที่แล้วจนถึงวันนี้มีอะไรบ้างครับ
ก็ภูมิใจที่น้องเขาหลังจากที่ว่าเราได้เข้าโครงการหลังจากที่เราได้ฝึกไปแล้วน้องเขาดีขึ้นเราก็มีความภูมิใจขึ้นเป็นระดับ
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกตื้นตันรู้สึกดีใจอยากจะปรับปรุงน้องเขาไปเรื่อยๆเพราะว่าเรามีกำลังใจที่จะฝึกน้องเขาไปอะค่ะ
อ้าวลุยเลยนัสลี่
ค่ะไปค่ะโอ้ยเก่ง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 มาก
เดินเดิน นี่คือตัวอย่างของเก้าอี้หัดเดินนะฮะโอ้โหคุณแม่ฮะวันนี้ขอบคุณมากๆที่ต้อนรับนะครับขอบคุณมากครับเป็นกำลังใจให้ทั้งคุณแม่แล้วก็น้องนัสลี่เลยนะฮะ
ค่ะเก่งมากค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครูอ้วน
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอ้
แล้วหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ไหนกันต่อดีครับ
ย ยืนได้ตรงเลยหนูยืนได้ตรง
เดี๋ยวเราจะไปดูเด็กเจ็บป่วยเรื้อรังในโรงพยาบาลนะคะ
เด็กเจ็บป่วยเรื้อรังในโรงพยาบาล
ค่ะ
ไปกันเลยครับคุณผู้ชมครับ
โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชกับโครงการศูนย์การเรียนสำหรับเด็กเจ็บป่วยเรื้อรังที่ได้สนองพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่มุ่งหวังให้เด็กๆได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมในส่วนนี้สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษจึงได้ทำหน้าที่ดูแลและประสานงานพื้นที่เพื่อมุ่งหวังให้เด็กๆได้รับการเล่าเรียนในระหว่างที่เขาได้รับการรักษา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่แหละค่ะคุณหมออัมพรสูงสว่างค่ะ
คุณหมอครับโครงการศูนย์การเรียนสำหรับเด็กเจ็บป่วยเรื้อรังในโรงพยาบาลนี่คืออะไรและมีที่มาเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ก็คงเป็นโครงการในพระดำริของสมเด็จพระเทพนะคะที่ท่านเล็งเห็นความสำคัญของการศึกษา
ครับ
ซึ่งกรณีที่เด็กเจ็บป่วยต้องมานอนอยู่ในโรงพยาบาลนานๆก็จะขาดการเรียนรู้ที่ต่อเนื่องท่านก็ดำริให้มีโครงการนี้เพื่อมาเสริมตรงนี้แล้วก็ส่วนหนึ่งก็
อืม อ๋อครับ
ในเรื่องของเทคโนโลยีที่ท่านเห็นความสำคัญที่อยากจะให้เด็กกลุ่มนี้ได้มีโอกาสที่จะได้เรียนรู้ทางด้านเทคโนโลยี
ทีนี้อยากทราบว่านอกเหนือจาก2ห้องที่เมื่อสักครู่นี้ผมเดินผ่านมาเนี่ยยังมีส่วนไหนที่น่าสนใจอีกไหมครับ
มีค่ะเรายังมีห้องเรียนบนเตียงผู้ป่วย ตามคุณหมอมาเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
นี่แหละค่ะห้องเรียนบนเตียงผู้ป่วย
สวัสดีคร
สวัสัดี
บ
คุณครู
สวัสดีครับผม
ค่ะ
ห้องเรียนบนเตียงผู้ป่วยลองขยายความนิดนึงได้ไหมครับผมถามคุณครูเลยก็แล้วกันคุณครูใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ว่าที่นี่เขามีการเรียนการสอนยังไงสำหรับเด็กที่ป่วยบ้างครับ
อ๋อสำหรับเด็กที่ไม่สามารถที่จะเดินไปที่ศูนย์การเรียนได้อะค่ะก็
ครับ
จะมีคุณครูนำสื่อการเรียนการสอนอุปกรณ์ต่างๆก็มาสอนให้ที่เตียงเลยค่ะ
คุณครูครับถ้างั้นขออนุญาตพาเยี่ยมชมการเรียนการสอนของที่นี่หน่อยได้ไหมฮะ
อ๋อค่ะ อ๋อได้ค่ะ
อยากเห็นว่าเขาเรียนอะไรกันบ้างแล้วคุณครูสอนอะไรให้กับเด็กๆบ้างครับถ้างั้นผมขออนุญาตขอตัวลาคุณหมอเลยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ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 สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณคุณหมอมากๆครับ งั้นเราไปกันต่อเลยครับคุณครูครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวคุณครูไปเยี่ยมเพื่อนที่ในห้องเรียนที่รอเราอยู่นู้นนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ห้องนี้แหละค่ะเป็นศูนย์การเรียนสำหรับเด็กเจ็บป่วยเรื้อรังนะคะในโครงการเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริของสมเด็จพระเทพนะคะค่ะ
แสดงว่าในห้องนี้ก็คือไม่ได้ป่วยอยู่บนเตียงอย่างเดียวแต่สามารถเคลื่อนไหวได้
ใช่ค่ะมา
ก็มานั่งเรียนในห้องนี้ได้เลย
แยกเป็นกิจกรรมได้เลยค่ะอย่างกิจกรรมด้านศิลปะถ้าเด็กเด็กมีความถนัดด้านศิลปะก็จะจัดสื่อการเรียนการสอนทางด้านศิลปะให้นะคะ
ครับ ก็จะมานั่งวาดรูปอะไรอยู่ตรงนี้กันนะครับระบายสงระบายสี
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็แล้วบางเด็กบางคนก็มีความถนัดทางด้านเทคโนโลยีก็จะมีเรื่องของ สาระต่างๆในคอมพิวเตอร์ให้เด็กสามารถสืบค้นได้
โอ้โหสุดยอดไปเลยครับคุณครูถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมขอตัวดูน้องๆทำกิจกรรมในห้องนี้หน่อยแล้วกันนะฮะ
ได้ค่ะ
ทำอะไรกันอยู่ ครูอ้วนครับนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะฮะในการทำงานร่วมกันระหว่างศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็โรงพยาบาลเอ่ยชุมชนเอ่ยคุณครูพี่เลี้ยงหน่วยงานต่างๆนี่ถือว่าเป็นโอกาสทางการศึกษาและโอกาสที่ดีในชีวิตกับน้องๆจริงๆเลยนะครับ
นี่แหละค่ะสิ่งที่ท่านผู้อำนวยการอยากให้คุณตูนได้เห็นถ้างั้นเรากลับไปหาท่านผู้อำนวยการที่ศูนย์กันดีกว่าค่ะ
โอเคงั้นเราเดินทางกันต่อเลยวันนี้ขอบคุณมากๆทุกคนนะครับขอบคุณคุณครูขอบคุณน้องๆด้วยนะฮะไปกันเลย
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสได้เมื่อมาพบน้องๆในแต่ละจุดนะครับนั่นคือพลังของแม่ที่พยายามทำทุกอย่างเพื่อลูกให้เขามีโอกาสมีพัฒนาการที่ดีสำหรับผู้เป็นแม่แค่นี้ก็ถือว่าดีที่สุดแล้วล่ะครับ
โอ้โหวันนี้สนุกมากเลยครับครูอ้วนครับ อ้าวคุณลุงครับออกไปข้างนอกแป๊บเดียวกลับมาทำไมแต่งตัวซะหล่อเลยล่ะครับดูซิแต่งตัวหล่อเชียว
คนนี้แหละค่ะผอ.ค่ะ
คนนี้ผอ.เหรอโอ้ผอ.สวัสดีอีกรอบครับโอ้ยตอนแรกก็ไม่บอกว่าเป็นผอ.
แล้วเป็นไงบ้างล่ะพ่อหนุ่มวันนี้
โอ้วันนี้ได้ไปเจออะไรมาเยอะแยะเลยครับได้ไปโรงพยาบาลได้ไปบ้านน้องๆได้ไปดูการทำงานร่วมกันระหว่างศูนย์ต่างๆมากมายในชุมชนสนุกมากๆแล้วผมรู้สึกได้เลยครับว่า เด็กๆหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเป็นเด็กพิการหรือมีความบกพร่องเนี่ยเขาได้รับโอกาสในการศึกษาแล้วก็โอกาสในชีวิตที่ดีขึ้นจริงๆฮะ
ครับนี่แหละครับนะผมยังอยากให้คุณเนี่ยได้ไปเห็นนะครับด้วยตาของคุณเอง จะได้รู้ว่าทุกชีวิตที่เราเห็นเนี่ยเป็นชีวิตจริงนะครับ
ครับ
ชีวิตที่นะคนอื่นอาจจะคิดว่าไม่มีคุณค่าแต่สำหรับศูนย์การศึกษาพิเศษของเราเนี่ยได้เห็นคุณค่านะครับได้เห็นความเป็นมนุษย์นะของน้องๆเหล่านี้นะครับ
ครับ
เราจึงมุ่งมั่นในการพัฒนานะครับนะท่านจะพบกับไอ้สภาพแบบนี้นะครับได้ในทุกศูนย์นะครับใน77จังหวัด นะครับ
นั่นหมายความว่าพ่อแม่ที่มีลูกหลานเป็นเด็กที่มีความบกพร่องไม่ว่าจะเรื่องร่างกายก็ดีเรื่องสติปัญญาก็ดีเขาสามารถไปติดต่อไปประสานงานไปขอรับความช่วยเหลือจากศูนย์การศึกษาพิเศษทั้ง77จังหวัดทั่วประเทศได้เลยใช่ไหมครับ
ครับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับเป็นสิ่งที่เป็นภาพที่งดงามเป็นภาพที่ดีนะครับ
ครับ
ซึ่งเราจะพบได้ในศูนย์การศึกษาพิเศษทั้ง77จังหวัดของเราขอแต่เพียงผู้ปกครองทุกท่านมีกำลังใจแล้วเข้ามานะครับเราจะมาสร้างโอกาสร่วมกันเพื่อพัฒนาลูกหลานของเรานะครับให้มีความสุขนะครับให้มีความสมบูรณ์นะครับที่จะอยู่ในโลกนี้ได้อย่าง นะมีความสุข
ถ้าคุณผู้ชมคนไหนสนใจอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าสอบถามเรื่องราวเกี่ยวกับศูนย์การศึกษาพิเศษนะครับสามารถโทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ช่องทางการติดต่อด้านล่างหน้าจอตรงนี้จากสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.รวมถึงศูนย์การศึกษาพิเศษทั่วประเทศไทยครับวันนี้หมดเวลาแล้วกับรายการแรงบันดาลใจแห่งความหวังแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้เรา3คนลาไปพร้อมกันขอบคุณทุกการติดตามชมและสวัสดีครับ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ โทร 02 288 5555